โคมนี่เปิดราคาใส่ไว้
35,000
35,000ครับว่าลูกสองไว้
ลูกสอง
ลูกสองยืนนะครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับไอ้
16,000
16,000ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี FC พี่จาทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับพี่จาปทุมราชนะครับมาเปิดราคางัวนะครับอยู่หนาขอกงัวอ้ายอุดนะครับอ้ายอุดอยู่กับงัวครับพี่น้องนะครับจับแม่เพิ่นอยู่นะครับมื้อนี้อ้ายมีงัวแม่ลูกก็ฝาก3โคมได้เนาะ
แม่น
3โคมกับ งัวเดียวอีก 2โตครับพี่น้องนะครับหาชุดครับมื้อนี้นะครับอยู่หนาคอกงัวอ้ายเพิ่นนะครับอยู่บ้านชูชาติตำบล
ท้อง
ลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆครับพี่น้องนะครับมีแดดแง่มน้อยนึงนะครับ เดี๋ยวเรากับเบิงงัวแต่ละชุดแต่ละโคมน้ำกันครับกับอ้ายว่าอ้ายเพิ่นสิเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราเบิงงัวโคมแรกก่อนพี่น้องนะครับ เป็นงัวแม่ลูกตัวแม่ครับพี่น้องนี่ต่อหน้าพี่น้องนะครับนี่ลูกเพิ่นนะครับ โคมแรกเปิดราคาเท่าไหร่ครับอ้าย
55,000
55,000ครับพี่น้องโคมแรกเด้อ55,000ต่อรองได้ครับ แม่เพิ่นสูงได้ไป
140บวก
140บวกนะครับลูกได้แล้วครับแม่เพิ่น
ลูกสามยืน
ลูกสามยืนนี่ไว้จักเดือนครับไอ้
ไว้4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าแม่ผสมหรือเปล่าครับ
แม่เพิ่นท้องว่างครับ
ท้องว่างเอาโคมแรก
ครับผม
55,000ครับลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกนี่เม็ดสีแดงๆครับแม่สีเหลือง นะครับแม่เพิ่นสไตล์งัวไทยกลางไทยใหญ่พี่น้องแต่ลูกเพิ่นเป็นบรามันลูกผสมเนาะพี่เนาะ
แม่น แม่น
ลูกเพิ่นก็จะสมบรามันมากนะครับพี่น้องเครื่องดำเพศดำพ่วงหางดำลูกสาววัย4 เดือนกว่าๆนะครับ โคมแรก55,000อ้ายอุดเพิ่นห้องไว้ครับส่งฟรีจักกิโลอ้าย
100 โลส่งฟรีคือเก่า
100 โลส่งฟรีคือเก่าประกันค่าโทค่าถอนจักมือเข้าไป
ประกัน เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งไปเลยเนาะ
ครับผม
เอาประกันค่าโทค่าถอนเดือนหนึ่งไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าตาลูกเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับคลิปหูดำจมูกสีดำครับพี่น้องยังมันสนเข้าได้เนาะ
แม่น
เพิ่งกินนมแล้วเมื่อกี้นี่ แม่เพิ่นกะนะครับเพศ สีดำนะครับตาหลังกว้างแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อย
แม่น
พอลูกเพิ่นกินนมมันไว้
แม่น
นะครับพ่วงหางสีดำแล้วมันโดนขี่เนาะ นมสีเต่านะครับลูกสาม อ่างทองลึกดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่55,000สองตัวนี้
แม่น
กีบเล็บครับพี่น้องกีบเล็บแต่งให้เรียบร้อยเนาะงามแล้วเนาะ
แม่น
นมสีเต่าบ่มีติงนะครับประกันค่าทุกค่าถอนเดือนหนึ่งไปเลย ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลบ่จ๊ะ
<laughs> เอาสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมเลยครับลูกตัวแม่ด้วยพี่น้อง นี่ครับ เปิดราคาหนาของหัวอ้ายเพิ่นครับลูกเพิ่นดีเด้อเม็ดสีแดง นะครับควันจับบอกนังครับหนาครับพี่น้องนังหนาดี เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แม่สูง140บวก ตอนนี้ยังท้องว่างหน่อยเนาะ
แมน
เบิ่งจมูกเพิ่นจังน้อยครับจมูกเพิ่นสีดำพี่น้อง เชือกเขาทั้งนึงทั้งทางเนาะ นะครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อลูกสาว วัย 4-5 เดือนนะครับ 55,000 ครับโคมแหลก สนใจก็โทรมาต่อรองราคาเลยครับไออุดครับ ต่อไปครับชุดที่2ครับพี่น้องนะครับ งวดเดียวตัวที่2นะครับ ผสม KF31 ไว้ที่เขา1 เดือนแล้วนะครับเป็นตัวที่2เปิดราคาได้ไป
47,000
47,000 ครับงวดตัวที่2ถ่ายสูงเลยครับ
138บวก
138บวกนะครับเคยลูกจักตัวแล้วครับไอ้
ก็ไปรู้ว่า3ตัวตัวที่4ค่าทอง
เคยเป็นลูกละ3ตัวครับถ้าติดกับตัวที่4ค่าทอง 47,000 ครับพี่น้องถ่ายสูง138บวกนะครับตอนนี้เพิ่นสม KF31 ไว้ครับมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องนะครับ วันที่ผสมวันที่20 กรกฎาคม 65กำหนดคลอด30 เมษายน 66ครับ อีก2 มือครับครบ1 เดือนหน่อยเนาะ
แมน
ถ้าติดกระดูกที่4ในท้องท้ายสูง138บวกลบ เป็นงัวสไตล์บามันสมงัวไทยใหญ่ครับพี่น้องนะครับอ่างลึกๆเลยหนังหนานะครับลำตัวยาวนุ่มสีเต่าได้เนาะ
แมนนมสีเต่าพอจ้า
ลำรางล่าไปหอดนมครับประกันค่าโทค่าถอนได้เนาะ
ประกันค่าโทษค่าถอน
47ครับพี่น้องนะครับ47,000ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้ออ่างลึกดี นี่ครับจับได้บายได้กับอายเพิ่นนะครับ เพจสีดำนะครับพ่วงหางดำ นะครับตาดหลังกว้างพี่น้องเนื้อหนังดี นะครับสีดำข้างๆอมนิดนึงนะครับ 47,000 ต่อรองได้ นะครับส่งฟรี100 กิโลได้เนาะ
ส่งฟรี100 กิโลบ่จ้า
พี่น้อง ใหญ่ครับ138บวก หน้าตาครับจมูกสีดำบฉีกบแวงครับขอบหูคีบหูดำหลังหูดำ งัวสไตล์งัวไทยใหญ่ครับพี่น้องบรามันผสมงัวไทยใหญ่ ผสม KF31 ไว้แล้วเนาะพี่เนาะที่เขา1 เดือนแล้ว ผ่านรอบหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง ผ่าน1 รอบแล้ว นี่ครับ47,000กีบเล็บนะครับ ขอเท่าปกติดีนะครับกีบเล็บงามนุ่มสีเต่า น้ำลางล่ามไปหอดนุ่มครับพี่น้อง หนังหนาอ่างลึกครับงัวตัวนี้พี่น้อง ถ้าติดกับลูกที่4ในท้องได้เนาะ
แมน
สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ประกันค่าโทรค่าถอน นะครับจักมือเข้าไป
ประกันเดือนหนึ่งคือกัน
เดือนหนึ่งไปเลยพี่น้องกับไอวุฒนะครับเป็น งัวชุดที่2ครับพี่น้อง นะครับควันจับอยู่หม่องนางทับนะครับ 47,000 ครับส่งฟรี100 กิโลครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตาเพิ่น
หนาเพิ่นงามอยู่
เขากับบริแต่งมายังเนาะธรรมชาติ
แม่นเขาธรรมศาสตร์
นี่ครับจมูกที่ดำบฉีกโบแวงพี่น้องใบหูกับบฉีกโบแวง จืดเหตุทายดีครับ47ครับพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาหาบ่าวอุ๊ดครับ มาต่อรองราคาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ หนังหนาอ่างลึกดีมากเลย นะครับลำตัวงามๆเลย เป็นโตที่ชุดที่2นะครับ 47,000 นะครับ สม KF31 ไว้ที่เขา1 เดือนนะครับ ต่อไปครับเบิ่งชุดต่อไปครับอ้ายบัดนี้ครับ ต่อไปครับเป็นชุดที่3ครับพี่น้องนะครับตัวนี้งัวแยกลูกได้เนาะ
แม่นงัวแยกลูก
ถ่ายสูงได้ไหม
130
130นะครับพี่น้องนะครับเคยมีลูกแล้วจักตัวเข้าไป
ตัวแรก
งัวลูกแรกเคยมีลูกกับตัวหนึ่งโตแยกลูกมาได้พี่น้อง
มันก็ได้ตัวหนึ่งเพราะได้ลูกแรก แม่น แยกลูก
ตัวนี้ครับเปิดราคาเท่าไหร่
35,000
35,000ครับพี่น้องเป็นชุดที่3เป็นห้องไว้35,000ครับถ่ายสูง130หน่อยเนาะ
แม่น
ผ่านมาแล้วผ่านลูกมาแล้ว1โตนะครับ
แม่น
ง่วงกับสไตล์บามันผสมเหล่เนาะพี่เนาะประมาณนี้เนาะ
แม่น ประมาณเลย
นี่ครับ บามันเหล่เอาพี่น้องนี่ครับ ถ่ายสูง130ครับพี่น้องนะครับหนังหนาดี35,000มันกำลังเคี่ยวเอียงอยู่ นี่ครับเขาพลุพี่น้องเขาบ่ยาวนะครับง้อลูกแรงจมูกที่ดำบ่สีบ่แวงครับพี่น้อง กีบเล็บนะครับ ผ่านมาแล้วผ่านลูกมาแล้ว1โตเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นชุดที่3กับบาวอุดนะครับ นมสีเต่าหน่อยเนาะ
แม่นนมสีเต้า
นี่ครับนมสีเต่ามีติ่งไว้บ่มีบ่
บ่มีเลย
กีบเล็บนะครับประกันค่าโทค่าถอนนะครับเนาะ
แม่น
ควันจับอยู่หม่องนางทับพี่น้อง นะครับสดใสครับง้อเคยเป็นลูก1โต นางนาดี ถ่ายสูง130นะครับเบิ่งส่วนถ่าย เพศเพิ่นสีดำครับพี่น้องสีดำ นี่ครับ พวงหางสีดำ 35,000ราคาห้องต่อรองได้ครับ ว่าสไตล์บามันเล่พี่น้อง เป็นโตที่3หน่อยเนาะ
แม่น
สนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้อง ได้สดนะครับเด้องัวตัวนี้ ตอนนี้ยังไม่ทันผสมไว้
แม่นทางปฐมเพิ่งแยกลูกได้เดือนกว่า
อ๋อแยกลูกได้เดือนกว่ากำลังมีเนื้อมีหนังขึ้น
แม่น
เพราะว่าบางตัวลูกกินนมหลายกับบ่ขึ้นจักเทื่อพี่น้อง แยกมาได้เดือนกว่าแหละครับขนาดอีกบ่โดนพี่น้อง นะครับสดใสอยู่เอาพี่เลี้ยงเพิ่มเติมมาพี่น้องนะครับ 35,000อ้ายอุดเพิ่นเปิดไว้เป็นห้องไว้ครับสามารถต่อรองราคาได้ นะครับประกันค่าทุกค่าถอนให้1เดือน นะครับกีบเล็บก็เท่าปกติดีนมสีเต่าครับพี่น้อง เป็นชุดที่3นะครับ ต่อไปเหลืออีกแม่ลูก2คมไว้
แม่นเดี๋ยวสองคม
ไปเบิ่งราคาเบาๆครับพี่น้องบัดนี้ ต่อไปครับพี่น้องเบิ่งงัวแม่ลูกกันบัดนี้นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ได้เนาะ
แม่น
โคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่
35,000
35,000ครับพี่น้อง
ครับผม
35,000ต่อรองได้
ต่อรองได้
นะครับแม่เป็นสูงเลยครับไอ้
125บวก
125บวกเคยเป็นลูกจักตัวแล้วครับ
เคยมีลูกตัวเดียวครับนี่
งัวลูกแรกเนาะ
งัวลูกแรก
ลูกเพิ่นไว้จักเดือนเข้าไป
ไว้4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าสีซ้ำแม่ล่ะก็เจ้าสมพอพันธุ์ใหญ่มากเนาะ
ที่ซ้ำแม่ สมพอพันธุ์ใหญ่
35,000พี่น้องราคาห้องต่อรองได้ครับ นี่พี่น้องงัว2โตนะครับลูกเพิ่นดีเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกเพิ่นดี
นี่พี่น้องอ้างลึกๆเลยลูกเพิ่นนะครับ แม่เพิ่นก็เป็นงัวไทยถ่ายสูง125นะครับ งัวลูกแรก นะครับเบิ่งเพศเพิ่นเพศเพิ่นดำแดงพ่วงหางดำครับแม่เพิ่น
แม่น
นมสีเต่าได้เนาะ
นมสีเต่า
น้ำนมดีตัวละ
นมงาม
<laughs> นมงามครับพี่น้องนมเพิ่นดีแล้วแม่เพิ่นแต่พอลูกเพิ่นอ้วนเนาะนี่ จมูกสีดำบ่สีบ่แบงครับพี่น้องหน้าขาติดบดงัวไทยโคมนี่อ้ายอุดเพิ่นเปิดไว้ 35,000 นะครับประกันค่าโทรค่าถอนหน่อยเนาะ
แม่นประกันค่าตัวค่าถอน
นี่ครับพี่น้องเบิ่งฟังนี่ กินหญ้าบุ้ยคือโพดแท้ มักเล่มบ่อ้าย
มักเลี่ยม
<laughs> งัวไทยพี่น้องเบิ่งนี่สู้ตายกินได้ทุกหม่องทุกเวลา นี่พี่น้อง ท่านใดครับงบหน่อยๆเอางัว2ตัวพี่น้อง 35,000 ครับราคาห้อง ลูกไว้4 เดือน 5 เดือนนี่แหละ แม่ผสมไว้
แม่เพิ่นท้องว่างอยู่
ท้องว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่กินสู่ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เบิ่งเนี่ย สู่ตายงัวไทยเรื่องกินนี่ขอให้บอก 35,000 ครับต่อรองได้งัวโคมนี่ งัวแม่ลูกๆตัวผู้ งัวลูกแรก กินยาสุดยอดนี่ แม่เพิ่งสีดำแดงสีมุมๆ นะครับยังไม่ทันผสม125บวกลบครับแม่เพิ่นความสูง กินยาให้ภาพเบิ่งมันได้พี่น้อง สู้ตาย
ใบใหม่ก็บ่ยัง
<laughs> ไม่ก็ไม่ยัง งัวไทยพี่น้องเอาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งจังหน่อยครับพี่น้องนี่เด้อ 35,000 ลูกเพิ่นดีอยู่เด้อครับ ลูกเพิ่นเลี้ยงไปจังหน่อยนึงก็ 20,000 กว่าบาทแล้วล่ะ ก็เหลือแม่มัน10,000 <laughs> ได้เนาะเอาไปเลี้ยงเล่น ครับต่อไปครับไอ้เบิ่งราคาเบาๆบัดนี้
แม่น
งัวแม่ลูก10,000 กว่าบาท ไป พี่น้องเบิ่งน้ำกันอ่ะพวกนี้ 35,000 น้ำนมดีเด้อพี่น้องเด้อน้ำนมเพิ่น ต่อไป เอา บัดนี้พี่น้องเอ้ยสีมุม ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ไอ้
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นี่โคมนี่ ไปใส่ละไปหาไอ้บ่ นี่ครับมาแล้ว สองตัวนี่ <laughs> งัวแม่ลูกลูกตัวผู้ งัวลูกสองใบ
ลูกสอง
ลูกสองยืนนะครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับไอ้
16,000
16,000ครับพี่น้อง
16,000
16,000ราคาห้องนะพี่น้องยังต่อรองได้ แม่สูงอะไรบ้างนี่
เม็ดสูงเม็ดหน่อย
เม็ดหน่อยๆ <laughs> เอา ท่านไหนกำลังมองหางัวไทยพี่น้องไทยกี่นะครับงัวไทยกี่งัวกระโดนเท่านี้ละ นี่ครับเอาไปกินยาเล่นพี่น้องสองตัวนี่ 16,000ไอ้อุดเปิดไว้ห้องไว้พี่น้องนะครับถือตัวละ 8,000 <laughs> ราคาห้องยังต่อรองไหนได้พี่น้อง แม่สูง100 เมตรหนึ่งเพิ่นว่าประมาณเมตรหนึ่งสีมุมพี่น้องสีมุมงัวลูกสอง จมูกสีดำพี่น้องโอ้สองชีวิตสองหัวใจเนี่ยผสมบ่แม่เพิ่น
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ สมตัวใดล่ะบ้ามันเดือนร้อยสมได้บ่ได้ <laughs> อ่ะลูกว่าจักเดือนเข้าไป
ไว้2 เดือน
2 เดือนเนี่ยเอาพี่น้อง
2 เดือนหน่อย
กินยานี่ห่วยกินหอดใบใหม่เห็นบ่
ๆกินหอดใบใหม่มันบ่ได้ยัง <laughs> มันแบะ
เอา16,000ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเล่นครับราคาเบาๆ10,000กว่าบาทนี่พี่น้องได้งัว2โตเนี่ยเอา ถือโตละ 7-8,000 นี่พี่น้องเอานี่นะครับเอาไปเลี้ยงเล่นเนี่ยโคมนี่ กินเก่งสุดยอดมา
แม่น
บ้านผู้ใดขี้ข้านตัดหญ้าหน่อยเนาะ
แม่น
เอาไปผูกลามไว้ให้มันทำความสะอาดหญ้าให้พี่น้อง <laughs> นี่ให้เด็กหน่อยเล็กๆเล่นเลยนะพี่น้องเนี่ยเอา
แม่น
นี่เด้อ16,000ครับไอ้อุดเพิ่นห้องไว้ง้อไปลูกตัวผู้ครับง้อลูก2ตอนนี้แม่เพิ่นยังบ่ทันผสมครับพี่น้อง พอพันธุ์ได้ก็หาง่ายอยู่ดอกเนาะพอพันธุ์สมเนี่ย
แม่นแม่นหาง่ายอยู่รุ่นร้อยนี่
เอา นี่พี่น้องลูกไส้เพิ่น ว่าเป็นเมีย นะครับประกันค่าโทษค่าถอนได้เนาะ
แม่นประกันเพิ่น
เอาราคาเบาๆพี่น้องเอ้ย10,000กว่าบาทได้ง้อ2โต <laughs> สำหรับโคมสุดท้ายครับพี่น้อง16,000หน่อยเนาะ
แม่น
ต่อรองหน่อยครับพิกัดอยู่บ้านชูชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ท่านในต่างประเทศอยากซื้อง่วงกับแอดไลน์ได้ครับพี่น้อง สีใจใส่ให้2เบอร์มันจะมีเบอร์หนึ่งมีไลน์อยู่ <laughs> ลงท้ายเด้อเบอร์หนึ่ง
138
พี่น้องตามเพิ่นว่านะครับ มีเบอร์ไลน์เบอร์หนึ่งครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เล่น Facebook นะครับเด้ออยู่บ้านชูชาติครับ16,000ครับโคมสุดท้ายครับมือนี้ก็มีฝากพี่น้องนะครับทั้งหมด3โคมครับกับ เดียว2โตนะครับสนใจตัวใดก็โทรหาไออุดครับพี่น้องนะครับส่งฟรี100 กิโลทุกชุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับไออุดนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม